ภาวะคืนตัวของกล้ามเนื้อนะครับ อาจจะไม่มีคนค่อยพูดถึงเท่าไหร่เรื่องพวกนี้นะครับ นั่นคือภาวะที่เราจะเริ่มต้นจากการเกร็งเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราขยับนะครับร่างกายดีดหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราขยับด้วย กล้ามเนื้อที่ยังมีแรงตึงเกร็งอยู่นิดเดียวนะครับ มันก็จะเกิดการตึงเครียดสะสมเพิ่มขึ้น แล้วมันทำให้เราเกร็งต่อเนื่องได้ง่ายมากนะครับ ดังนั้นเราจะต้องเช็คเลยว่าเวลาที่เราดีดหนึ่งโน้ตเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับ มือเราเนี่ยผ่อนคลายแค่ไหน หย่อนแค่ไหนนะครับ ในขณะที่โน้ตมันค้างยาวอยู่นะครับ ผ่อนคลายมากปุ๊บ เราลองดีดจากภาวะผ่อนคลายเนี่ย โดยที่ยังไม่ต้องเกร็งนะ จนกว่าเราจะถึงจุดที่ดีดปุ๊บดีดขึ้น เนี่ยเราผ่อนคลายทันทีนะครับ เช็คดูว่าบางคนเนี่ยดีดปุ๊บยังมีการตึงเกร็งของกล้ามเนื้ออยู่นิดหนึ่งก็ไม่เอานะครับ ต้องคลายแบบสนิทเลยนะ เนี่ย ทำบ่อยๆเข้านะครับ เราจะไม่ต้องสั่งร่างกายแล้ว ตอนแรกอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันเราไม่ได้ผ่อนคลายโดยสมบูรณ์แบบ เราก็ทำทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เช็คตัวเองไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะติดเป็นนิสัยละ พอเราทำหนึ่งโน้ตได้ เราเริ่มเป็นสองโน้ต เนี่ย ดูซิว่าดีดสองโน้ตเสร็จปุ๊บ เราคลายตัวไหม ทีนี้พอเราคล่องเข้าเนี่ย ช่องว่างของการคลายตัวมันจะสั้นลงนะครับ พอเราใช้แรงน้อยลง เราหาวิธีการที่เราแบบดีดแรง เราใช้แรงน้อยลงเนี่ย โอกาสที่มันจะคืนตัวมันจะเร็วขึ้นนะฮะ เพราะบางคนดีดแรงแล้วก็ใช้แรงเยอะด้วยนะครับ มันจะมีวิธีการที่เราดีดแรงและใช้แรงน้อยอยู่ เพื่อให้การใช้แรงน้อยๆนะครับ กลับกลับสู่จุดผ่อนคลายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ พอเราฝึกสองอย่างนี้ควบคู่กันนะครับ เราจะเริ่มรู้สึกได้เลยว่าการเล่นของเรามันจะผ่อนคลายขึ้นนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับที่ค่อนข้างแพงทีเดียวนะครับ โอเค ยังมีเคล็ดลับอีกหลายอย่างในการ control การผ่อนคลายในหลายๆเทคนิคนะฮะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะ add คิว อาร์ code มา สมัครเรียนกันได้นะครับ ในคอร์สของผมนะครับผมที่ คิว อาร์ code ตัวนี้เลยนะครับ นี่ add ไว้นะครับ หรือว่าดูในโปรไฟล์ก็ได้ครับผม สวัสดีครับ